เดี๋ยววันที่สิบหกนี้มาดามฟินอีกหกล้านบาทมาดามจะเป็นคนไปจับเองนะฮะ
จ้ะ อ่าที่ไหนนะคะแม่
ที่
ที่ไหน
อ่
พิษณุโลก
พิษณุโลก
อ่
แล้วก็จะมีการ
า
า
ถ่ายทอดด้วยว่าใครจะได้หกล้านบาทขอให้เป็นแต่ตอนนี้คุณซื้อก็ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วหมดไปตั้งวันจันทร์แล้ว
เพราะมันจบไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วล่ะ
ค่ะ
ใช่
อืม
ต้องยอมรับกระแสละครคุณธรรม
แล้วกระเทย
กระเทยทำ
กระเทยทำเนี่ยแหละ
ท
กลายเป็นดาราดังๆชมพู่ต้อง
ต้องไปเล่นนะ
อืม
ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ค่ะแม่
ไม่อยากจะเชื่อว่ามันกลายเป็นกระแสไปได้ยังไง
ำสนุกอ่ะ
มันเขาก็อยากมาสนุกแม่
กู
จริง
มาไม่ต้องเครียด
สวัสดีก่อนเนาะ
สวัสดี
โอ๊ย
สวัสดี
นะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีพี่แต่งพี่ดิวค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องอดทนจนกว่าจะแลน
อดทนจนกว่าจะ
ต้องอดทนจนกว่าจะ
แอร์เออ
แลน
แลน
คือขอถ่ายตลอด
มีเครื่องแบบมีเครื่องแบบตลอดเวลา
มีเครื่องแบบมีคำพูดตลอดเวลา
ใช่ แต่ต้องเข้าใจนะว่านี่คือแอร์ไม่ใช่ลูกเสือนะคะ
เออ
อ่ะ
ใช่
กำลังจะถามเลยว่าหมู่สีแดงหมู่สีแดง
แอร์ ไม่ไม่ใช่ลูกเสือนะ
ง่ายค่ะ
ไม่ใช่ลูกเสือเนตรนารีแต่เป็นแอร์
อ่
ใช่
เออ
าโอเค
แม้กระทั่งไปเจอนายกก็ไปพูดคำนี้ให้นายกฟัง
อดทนจนกว่าจะแลน
แล้วนายกว่าไง
อดทนจนกว่าจะแลแล้วนายกเขาตอบว่ายังไง
อย่าลืมคาด belt นะคะ
อ๋อนายกตอบอย่างนี้เหรอ
เจอแบบนี้แม่อย่าลืมคาด belt
นายก อ๋อ
ประมาณนั้นพี่
จริงๆก็
พี่พี่จ้ะ
นึกยังไงวันนั้นไปเจอนายกแล้วถึงไปพูดกับนายกอย่างนั้นอดทนจนกว่าจะแรง
พี่พี่สื่อที่ทำเนียบแม่บอกว่าช่วยเล่นกับนายก
อืม
อ่า
หน่อยเพราะพี่พี่สื่อเนี่ยชอบดูหนูก็เลยเอาได้ค่ะหนู
ให้ไปหยอกล้อกับท่านนายกหน่อย
ให้หยอก แกจะได้หายเครียด
อืม
บอกมาอย่างนี้หนูก็เลยอ่าได้ค่ะหนูก็ยืนอยู่ตรงนั้นแม่ครึ่งชั่วโมงนายกยังไม่หันมาสักทีแล้วพี่พี่สื่อไม่ให้ไปไหน
จนกระทั่ง
อืม
เรายืนอดทนอยู่พักหนึ่งจน จนกระทั่งนายกคะอดทนนะคะจนกว่าจะแลน
พูดเลย
นะ พูดเลยเป็นกำลังใจให้นะคะให้อดทน
อืม
สรุปว่านายกเอออย่าลืมคาดเข็มขัดนะคะ
อย่าลืมคาด belt นะคะเออ
เขาก็เลยบอกมาอีกอย่าง
ยืนรออยู่ครึ่งชั่วโมงไปหนึ่งประโยคพูดหนึ่งประโยค
หนึ่งประโยคพี่พี่สื่อแม่มองหน้าหนูแปลกๆนะวันนี้หนูสวยหรือว่ายังไงแม่
อืม
สวยแหละ
<laughs> เออ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มึงเอาอะไรมายัดนมยัดนมเนาะเอา
มาแบบแปลก
แม
มันเป็นใหญ่มันให่ญ่แล้ว
นี่อะไรอ่ะลูกโป่งเหรอลูกโป่ง
มันมันเป็นเป็นซิลิโคนของจริง
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันมีหนูกลับข้างข้างไม่ให้มันโป๊
อ๋
มีการกลับด้านอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆมันมีปทุมฐานอยู่แม่ตรงเนี้ย
อ
ใช่
ก็เลยกลับมันมาให้มันมีเออ่
ใช
ตอนนี้กลายเป็นแบบจุดเช็คอินของดารา
ฮะ
จากเริ่มจากเมื่อก่อนเอาเด็กมดดำไปเล่นก็คือเด็กที่มันไม่มีละครแล้วอะเอาไปเล่น
อืม
ใช่
ถูกต้องป่ะจนถึงตอนนี้ดาราหลายคนไปเล่นละครกับละครคุณจะทำกับเธอรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่เขาให้เกียรติต้องยอมยอมรับแรกว่าแรกเริ่มเดิมทีเรารู้สึกว่าละครเราอะต่ำเตี้ยเลียดินใครจะมาเล่นแล้วก็อาศัยพี่ๆเพื่อนๆอย่างเงี้ยใครรู้จัก
อืม
อืม
ใครก็มานั่งคุยมานั่งเล่าแล้วก็ขอ location ก็คนรอบข้างเรานี่แหละล่าสุดไปขอ location สนามมวยพี่บอย
อ่า
เออ
เออหรือว่าใครก็ตามอย่างมาเจอพี่ด้าพี่ด้าเล่นไหมพี่โบโกะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ว่าใครก็ตามแต่ที่เรารู้จักเราก็เชิญมาอะไรอย่างนั้น
อ่า
อืม
ก็ถือว่าเมื่อก่อนร้านยำเป็นอาชีพหลัก
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏทำไปทำมาเอาจริงนะฮะละครคุณธรรมกลายเป็นรายได้มากกว่าร้านยำไปแล้ว
จริง
โอ้จริง
ตอนนี้ตอนนี้
จริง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 ๆยำก็ยังเป็นหลักอยู่นะ
ตอนนี้
<laughs> ตอนนี้
ยำก็เป็นหลักเพราะเขาเปิดห้ององค์ห้องแอร์ไงพัทยา
ใช่ ใช่ค่ะ
แม่โอ้
คือคือยำสำหรับหนูอะก็ยังเป็นหลักอยู่นะคะอยากจะบอก
ลาก
แต่อีนี่เป็นอีนี่ใจแตก
ทุกคนว่า
เขาเขาชอบไปพูดไง
อันนี้ชอบออกนอกบ้าน
ใช่
อีนี่ใจแตกแล้วไม่ใช่
ชอบออกนอกสถาน
หนู
ไม่เอาแล้วยำเยิมเดี๋ยวนี้จะ
ที่
เอา
มาเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วให้อีนี่ดูอย่างเดียว
แต่ดูเห็นบินตลอดนะพี่แต่งบินตลอดไปจังหวัดไหนประเทศไหนก็เจอตลอดเลยอะ
เข้า เข้าออฟฟิศทุกวันไป
อืม
ที่ไหน
แต่งหน้าแล้วออกมา เข้าออฟฟิศแล้วร้านดำก็ยังทำอยู่แต่ที
ค่ะ หนูจะบอกว่าแบบยำยังอยู่เหมือนเดิมค่ะยังยัง
ขายดีเหมือนเดิม
ขายยังดี
เน้นเหมือนเดิมแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ เราจะมีเมนูใหม่ด้วย
อ่า
คือนอกจากยำแล้วค่ะ เราจะมีแบบอาหารมีอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าใช่
คอยเสิร์ฟ
เพื่อให้มีทางเลือกในการทาน
เวลามันดึกๆดื่นๆจะได้ชีเสิร์ฟหน่อย
ใช
เอ
ใช่
ค่ะ
อ่
เพิ่มเมน
แต่ปรากฏเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาละครคุณธรรมนี่ถือว่าช่วยชีวิตพวกแกเลย
ู ช่วยชีวิตแม่
มากค่ะ
ยังไง
คือต้องบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่หนูทำร้านที่พัทยา
อ๋อร้านใหม่
ช่วงนั้นที่ไปทำร้านอยู่สามเดือน
อาจ้ะ
ค่ะ
แล้วทำร้านเนี่ยหนูทำอะไรหนูชอบใช้เงินสดแม่
อืม
หนูที่บ่นกับแม่อยู่ช่วงหนึ่งช่วงช่วงนั้นก็ทำร้านใช้เงินเป็นหลักสิบล้าน
อืม
แล้วก็ใช้เงินสดนะคะ
เพราะติดเพราะติดองค์ติดแอร์ทำร้าน
ใช
ใช
ก็คือ
ไม่เดี๋ยวนี้มัน
่
ทำใหญ่
่
สร้างอะไรเดี๋ยวนี้เงินล้านเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะ
ทำทำใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ทำบ้านตัวเองด้วยทีเนี้ย cash flow มันไม่ทันเครียดเนี่ยเครียดก็นั่งบ่นนะแล้วก็ไม่เคยบ่นให้เขาฟังว่าเราเครียดแล้วก็เราก็ต้องหาเงินอะไรเงี้ยพี่ด้า
อืม อ๋อ
อืม
บางทีหนูพูดไม่อายเลยเนี่ยบางทีหนูเอารถไปเข้าเอาบ้านไปเข้าเพื่อให้ให้ทุกอย่างมันทันเพราะว่า
เราก็ยอมรับเพราะเราต้องเอาเงินมาหมุน
ก็หมุนเงินน่ะทำ
หมุนเพื่อสร้าง
อืมอืม
ธุรกิจอืม
แล้วแล้วทีเนี้ยเพื่อสร้างแต่ทีเนี้ยหมุนยังไงอย่างสมมติว่าพรุ่งนี้หนูต้องหาเงินห้าล้านแม่ในบัญชีหนูมีแค่สองล้านจะหาจากไหนอ่ะหนูก็อ่ะเรามีทรัพย์สินเตรียมเอาไว้ไม่ต้องไปไปหาหยิบยืมใครอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแบบนั้นแล้วหนูเครียดเครียดจนกระทั่งก็มาปรึกษาว่าเอาไงดีอะไรเงี้ยเขานี่ก็ว่าแม่งั้นหาอะไรทำสนุกสนุกคลายเครียดกันไหม
เออหนูก็เป็นห่วงในช่วงนั้นนะคะที่เราเรารู้ว่าสภาวะการเงินของร้านเราตอนนั้นน่ะมันไม่ค่อย
มันไม่
flow เท่าไหร่
เพราะว่า
จ้ะ
แต่หนู
มันมีแต่รายจ่าย
ใช่หนูถามเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมบอกว่าเขาเขารู้ว่าถ้าเกิดหนูรู้ปัญหาแล้วพวกเนี้ยจะเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเครียดตักมาก ไม่บอกเลยจริงๆ
ไม่บอก
ไม่บอกเลย
บ้านมันทำร้อยกว่าล้าน
อืม
อ๋อไม่ถึงแม
แต่เขาบอกหนูว่าสร้าง
่
บ้านเหรอ
ร้านไปแค่ประมาณ
บ้านมันร้อยกว่าล้านเธอที่ไหนจะหาเงินที่ไหนพอล่ะ
อ้าว อ้าวเขาบอกเธอเท่าไหร่เขาบอก
ไม่
ขอโทษ
เธอเท่าไหร่
ถึง
ขอโทษนะทั้งสร้างบ้านเงินสดแล้วก็ร้านไม่
ไม่
ร้อยกว่า
พอหรอก
ไม่ถึง
ล้าน
นี่อ่ะนี่
อ่ะมึงสาบานทั้งนั้นบ้านโดนยึด
นี่เดี๋ยวบอกไอ้นี่นะไม่เลยไม่เคยรู้เลย
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้บอกทำร้านไปทั้งหมดสิบกว่าล้านแต่บอกหนูประมาณล้านสองล้านเองนะ สรุปยังไงเนี่ยแม่
ไม่สาบานดีกว่า
บ้านรวมที่ดินเนี่ยเป็นร้อย
ไม่หนูไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่กล้ารวมตัวเลข
คนรวยอ่ะ
ยังไม่กล้ารวม
ก็จากร้าน
ไม่แต่
ตัวเลข
ยำอ่ะ
ว่าคอยทยอยทำไง
เออไม่แต่ร้านยำร้านนั้นคือร้านแรกในประเทศไทยไงใช่ไหมที่
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขายอ่ะร้านไหน
โคตรยำ
ไม่ไม่
อ๋อ
ก่อนค่ะ
หนูมาก่อนหนูมาก่อน
โอเค
อ๋อ
หนูมาก่อนนับวันนับวันเปิดร้านได้เลย
อ่ะนะมันเปิดร้านเหรอ
ถ้าเป็นที่หนึ่งจริงๆเจเบียร์เจเบียร์
เจเบียร์
อ๋อ
เจเบียร์คนละยำที่หนึ่งเออเจเบียร์
อ๋อ อ๋อเจเบียร์ น้ำดำส้มๆมานะเออเรา
ใช่ ก็ทีเนี้ยช่วงนั้นเครียดในใน
เจเบียร์หนึ่งเราสอง
อ่าใช่
เออ
โคตรสาม
อ่า
ใช่
เออเพราะ
อย่างนี้เลยเหรอ
หลังจากนั้นสี่ห้า
นับจากวันเปิดร้าน่
ใช
เออ
ร้านยำเจ้าของเขาตีกันไหม
ไม่
อ้าวทำไมเงียบ
แม่แม่แม่เปิดประเด็นทำไม
เพราะว่า
ทำไมช็
ทำไมเงียบ
ทุกคน
อตอ่ะ
อ่ะ
จะตีทำไมอ่ะ
ไม่ฉันว่า
อ๋อทำไมช็อต
แม่
คือเอาก็ร้านยำกระเทยหมดเลยอ่ะแล้วกระเทยอยู่กันเยอะ
อ่ะ เออ
มีหมั่นกันไหมมี
ก็ต้องหมั่น
แม่
หมั่นกัน
กันเองมั้ง
อะ
ไหมเหมือนแบบเหมือนเวลาเรามาจาก
ไปกินร้านไหนประจำ
คือสำสำหรับหนูนะหนูไปกินทุกร้านเลยทั้งโคตรยามทั้งอีเปียหรือแม้แต่กระทั่งเมื่อก่อนเจเบียอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูอ่ะเราจะเป็น
เลดบงเลดเบี้ยนก็ไปมาหมดนี่
ใช่คือคือหนูอ่ะเราเป็นแบบนางงามมิตรภาพอ่ะหนูเข้าทุกร้าน
เออเราไปได้หมด
แต่หนูไม่กินยำไงแม่หนูจะเข้าร้าน
เออ
อีนี่ขายยำแต่ไม่กิน
ยำทำไม
เอาจริงเหรอ
ยำ
จริงหนูไม่
ใช่
ไม่กินเลย
กินยำพี่ด้า
นางไม่กินยำแต่นางขายย
ไม่กิน
ทำให้หนูกิน
นางชิมน้ำยงน้ำยำได้หมดแต่ไม่กิน
ทำไม่กิน แต่ไม่กิน
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
ไม่ชอบ
เขาชอบกินอาหาร
แต่ว่าทำ
ชอบ
จีน
อร่อย
ชอบกินของทอด
ชอบกินอาหารจีนอาหารทอด
เออชอบกินของ
ชอบกินฮะ
เหมือนกินเหมือนฉันอะ
มันๆทอด
ใช่
เออ
ใช่กินชอบกินอย่างเงี้ยเวลาไปกับแม่อย่างเงี้ยแม่
มันมันทอดทอด
เต็มที่เลย
อีแตนเป็ดแม่แม่สองตัวเลยแม่
ก็คือเป็ดหมูกงหมูก็ถึงว่าเราชอบไปกับแม่ไงหมากงหมาเกา
มา แม่แล้วคนอื่นเขาไม่กินเป็ดกัน
เรากิน
อีนี่โหแปดชิ้นแล้วสิบชิ้นมารยาทในการนั่งกินโต๊ะอย่างเงี้ยมันไม่ควรเกินสามโอ้โหไม่มีใครกินกระเทยเจ็ดแปดเก้าหมุบหมับหมุบหมับ
แต่ถ้าไปกับพี่มดดำไม่ต้องกลัวกินเท่าไหร่ก็ได้แม่เขาให้กินเต็มที่มาก
แม่สั่งเท่าไหร่เท่านั้นฉ่ำมง
ถ้าไม่กินก็คือกิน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 อย่างเงี้ยเออเออหยิกหยิก
ใช่ใช่เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดแล้วก็เธอชอบอาหารจีนแม่เวลาแม่ชวนกินข้าวทีไรอู้ตาลุกวาวร้านไหนคะแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
standby เลย
อ่ะยังไม่ตอบเลยว่าตีไหมร้าน
ๆตีกัน
เออ
ยำอ่ะ
ไหมตีกัน
ร้านเนี่ย
เออ
ไหม
สำหรับหนูหนูไม่ตีกับใคร
เออ
หนูไม่ตีเพราะมันคือการทำธุรกิจร่วม
อืม
แอบมองไหมแอบมองเมนูเขาไหมแอบมอง
กัน
แอบไปก๊อปปี้เมนูเขาไหมเอาจริง
แม่ก๊อป ก๊อปก๊อปอยากก๊อป
อย่างร้านโคตรยำไปก๊อปปี้เมนูอะไรเข้ามากุ้งแก้วอย่างเงี้ยไปก๊อปปี้เข้ามาแล้ว
โอ้กุ้งแก้วเกิดก่อนแม่
อ๋อเหรอ
น่าเกินก่อนอีกแล้ว
เกิดก่อน
กุ้งแก้วเนี่ยหล่อนไปก๊อปปี้เข้ามาแน่นอน
กุ้ง บอก บอกตรงนี้เลยว่ากุ้งแก้วถ้าย้อนไปดูเพจอัตภาพที่ยำวันแรกประมาณ หมื่นกว่าไลค์
เอ
เออ
คนยังนับจำนวนกุ้งเลยว่ามีกี่ตัวในราคาวัน
อ เออ
ตอนนั้นตอนนั้น
นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังว่ากุ้งแก้วอ่ะจริงๆอ่ะมาก่อนร้านยำหรือเมนูยำทุกอย่างอย่างนะคะคือ
ไง
จริง
พี่แตงอ่ะคือเมื่อก่อนชอบทำกับข้าวกินกันที่บ้านแล้วนางทำให้กินเ
จริงๆ
อืม
ป็นกุ้งแช่น้ำปลาแล้วนางก็ทำสูตรอะไรของนางกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กแล้วหนูก็บอกอุ้ยแม่อร่อยจังเลยชวนหนูบอกดุด
แสดงว่าไอ้จันเจ้าก๊อปปี้เธอ
อันนี้หนูไม่ทราบ เขาอาจจะ develop สูตร
นี่แล้วขอโทษนะนี่ลูกแม่ทั้งสองคนเลยนะ
เขาอาจจะ develop สูตรแต่พอทีเนี้ยหนูก็ชวนนางเปิดร้าน
เดี๋ยวว่าหลบสูตร
ส่วนชวนนางเปิดร้านร้านยังไงร้านขายข้างทางเป็นกล่องอ่ะนางไม่กล้าขายแม่
ไม่กล้าขายหนูคิดว่าไม่มีใครซื้อหรอก
เอาทำไมอ่ะ
หนูหนูก็เลยไม่ได้ขายเมนูนี้จริงๆอ่ะร้านยำเกิดจากเมนูเมนูกุ้งแก้ว
ก็คือกุ้งแก้วก่อนเลยที่มี
อ๋อ
ใช่
กระเทียมโทนที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีกระเออ
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
มาเกิดที่รายการแฉเนี่ยแหละ
โอ้เมื่อก่อนยังเป็นชนชั้นล่างอยู่เลยอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ยอมไม่ขึ้นเวที
เออ
ทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนมันเมื่อ
ไม่
ไม่ตอนเมื่อก่อนเบรกอาหารจะต้องสัมภาษณ์ตรง
ก่อนตอน เมื่อก่อนกินอาหารอยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะ
ข้างล่าง
นู้น
ใช
เออเบรกอาหารเดินไป่ตรงนู้นไง
ใช
ใช
ตอน่แรกต่อนแรกบอกเลยว่าตั้งใจจะเก็บเงินบอกดูคอยดูนะเดือนเดือนหรือสองเดือนจะเก็บเงินมาซื้อแฉ
เขาพูดกับหนูจริง
เอาเหรอก่อน
มาออกแฉ
ๆใช
ใช่
ก่อนที่รายการ
่
หนูตั้งใจใช่ก่อน
จะเชิญไปอะนะ
ใช
ที่รายการจะพอรายการเชิญเชิญแล้วไม่ต้องเสียตังค์เราดูด
่ อืม
โอ้
เพราะพี่ชอตไปกินบ่อยเนาะ
ใช
เราถึงเชิญมา
พี่ชอดสามวันติด
่
ใช่ป่ะ
ใช่
สามวันติด
เพราะไม่มึงมาหรอมาโนยังไม่มา
มาแล้วมาแล้ว
จริงเหรอมโนมาแล้วใช่ไหม
แต่ก่อนมันมี มันมีมันมีคอนเสิร์ตริมทะเล
ใช
อะไรอย่าง
ใช่เมื่อก่อน
่
เงี้ย
พี่ชอตไปกินบ่อย
พัทยาจัดคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
ฉันก็เลยเอามา
บ่อย
เมนูพี่ชอตก็คือยำคอหมูไม่ปลาร้า
อะไรก็ได้ที่ไม่มีผัก
ใช่
ใช่
เออ
แล้วแกจะชอบ
ไหมล่ะนางกินผักไม่เป็น
นายไม่กินผัก
สามวันติดเลยมาสามวันที่หนึ่งจนไม่หนึ่งสองสามเงี้ยค่ะพี่ชอตมา
อย่างที่ผ่านมาจริงๆปุ๊บละครละครคุณธรรมของแก
ละครคุณธรรมละครกระเทยธรรม
กระเทยทำ
อืม
คุณธรรมที่ไร้คุณธรรม
อย่าเรียกอย่าเรียกว่าละครคุณธรรมเพราะไม่มีคุณธรรม
กระเทยทำไม่มีบทไม่มีบาทอะไร
ใช่
ไม่มี
เล่น
ใช่ใช่
เลย
กันเต็มที่ไปเลย
ค่ะ
เออ
มีมีคุณธรรมตรงซาว ต้องเสียงเพลง
คุณธรรมที่เพลง
อันนั้นคุณธรรมแล้วแล้วทีทีเนี้ยก็ไม่มีบทก็ยอมรับว่าไม่มีบท
อืม
แต่มีโครงสร้าง
สดสด เออมี
มี
อืม
โครงของเรื่อง
แกนเรื่องให้
ใช่
ดาราคนไหนมาคนไหนไปเราก็จะให้ไอเดีย
ตอนแรกคือเอาง่ายๆคือเริ่มจากเพจเงียบๆมีคนตามอยู่สี่แสนกว่า
อืม
สี่แสนเก้าเนี่ยค้างอยู่ประมาณสองปีแม่
ค่ะ
อ๋อเหรอ
สองปี
ใน TikTok
ใน TikTok หนูไม่เล่นเลยหนูกลัว TikTok
อันนี้คืออันนี้คืออะไร Facebook
ใน Facebook ในเพจ Facebook TikTok เป็นศูนย์หนูหนูไม่เล่นเลยดุจดิวจะเป็นคนเล่น
อ่า
หนู
ดุจดิวจะเป็นคนเล่น
<laughs> พี่แต่งเขาเป็นคนที่กลัวแบบโซเชียลกลัว
กลัว TikTok
TikTok อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่าหนูรู้สึกว่าเราต้องสู้
กลัวอะไรมันกลัวอะไร TikTok เห็นมันนั่งไลฟ์จนถึงสว่าง
แม่ถ้าไลฟ์ไม่เป็นไรแต่ถ้าคลิปหนูกลัว
ทำไม
กลัวโดน
เพราะหนู
อ่ะ
ด่าแกเหรอ
โอ้โดนแล้วโดนฉ่ำค่ะก็เธอโดนฉ่ำ
อ๋อเพราะเพราะ TikTok ชอบบล็อกถูกต้องไหม
ไม่มีคนมาด่าเราด้วยไง
เออ ไม่ในในไลฟ์ไม่เท่าไหร่แต่โดนด่าเวลาเราไปคลิปคลิปเป็น speaker หรือว่าถ่ายร้านเนี่ยคนจะมารีวิวร้านอย่างเงี้ยพอหนูอ่านแล้วหนูเศร้า
อืม
อ๋
แล้วคนเนี้ยเศร้า
เออ
อ
วันหนึ่งร้องไห้เลยนะร้องไห้นั่งไลฟ์ TikTok ร้องไห้ว่าทำไมต้องมาด่าร้านเรา
ใช่ หนูรู้สึกว่าเออทุกอย่างเราก็มาจากความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มองในมุมกลับกันก็คือสิ่งที่เราทำอ่ะอาจจะไม่ได้ถูกใจเขาทั้งหมดพี่ด้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมใช่
หนูก็แค่ออกมาอธิบายมุมเล็ก ๆ ของเรา แล้วก็หนูบอกทุกคนว่าเออหนูขอโอกาสในการแบบปรับปรุงนะ แล้วหนูจะทำให้ทุกคนที่มาประทับใจอะไรอย่าง
ลอง
ถ้าแต่บุโกะดูนะตอนที่เล่นโซเชียลแรกๆก็คือมีขับรถไปหาลูกค้าเอายำไป่ส่งอะไรเงี้ยช่วงนั้นที่เรายังคุยกันเลยว่าจะปรับใหม่จะปรับปรุง
เงี้ย ใช ค่ะ หนูทำทุกอย่าง
ใช่แต่
ใหม่อะไรตอน
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นหนูไม่กล้าถ่ายเลยไม่กล้าเอาตัวเลยจะมีแฮชแท็กคำค้นหาว่าแต่ง
นั้นน่ะ
After ยำหายไปไหน
เออ
แล้วหนูก็มาเก็บเก็บความเครียดเงี้ยอยู่พักหนึ่งจนไปเรียน TikTok เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
เอาไปเรียน TikTok
อืม
หนูเรียนสามเดือนแม่เรียนจริงๆเลยเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อจะมาทำละครกระเทยทำจะมีลูกค้าเนี่ยมาจ้างให้ทำตั้งแต่ช่วงแรกเลยทำละครกระเทยทำให้หน่อย
เออ
ละครคุณธรรมให้หน่อยหนูงั้นทำก็ได้แต่หนูยังไม่ไม่กล้าใส่ลูกค้าในช่วงแรกๆเพราะเราหายังหาตัวตนเราไม่เจอ
อืม
ใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วก็หยุดไปประมาณสองเดือนช่วงไปทำร้านนั่นแหละแม่ช่วงเครียดทำร้านพอหลังจากนั้นมากลับมาทำจริงๆจังๆก็ลูกค้าที่เป็นพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นเราเป็น brand am บ้างเป็นพรีเซนเตอร์บ้างไงเขาก็ช่วยกันซื้อมันก็เลยเต็ม
อ่า
ช่วงนั้นเราก็เรายังขายถูกๆอยู่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอตอนนี้เราก็เริ่มขึ้นละ
แล้วก็ เราขึ้นขึ้นตอนช่วงที่เราไปหมาเก๊ากันนะคะช่วงนั้นหาเงินไป
อืม
อ่า
หมาเก๊าแล้วก็ขึ้นกันช่วงนั้นจริงๆเมื่อก่อนน่ะตั้งใจจะ on air แค่
ออกไปหมากเก๊า
ที่
สาม
คุณนั่ง
เราไปกันไง
ไม่ใช่ฉันนั่งแอร์เอเชีย
เออ
แต่ไปติดผู้ชายเอาผู้ชายนั่ง business class ลงฮ่องกง
โอ้ต
เอาไหนบอกไปคน
อ่าแล้วเราก็ยังนั่ง
าย
เดียวไง
เราแล้วเราไปด้วยด้วยกันไ
จะไปมาเก๊าก็
เอ
ง
บินตรงก็ได้บินลงมาเก๊าไวกว่
อ
ไม่
า
ฉันนั่งแอร์เอเชียแต่ผู้ชายนั่ง business class ไปลงฮ่องกง
อ๋อ
นั่งแอร์เอเชียเหมือนกัน
แต่ให้ผู้ชายนั่ง
แล้วที่
business class
ไปด้วยกัน
แล้วก่อนนั้นนั้นแม่จำได้ไหมที่เราไปทำงานด้วยกันแล้วก็คือนางก็นั่งเศร้าๆตอนตีห้าครึ่งตอนหกโมงเช้าอาหารเปิดอ่ะโดนโจรค่ะบน business class
ค่ะรอบที่แล้วก็โดนนะโดนอีกแล้วไม่เข็ดพาสปอร์ตเล่มเก่าก็หายเหมือนกันสายการบินเดิม
หรอ
ก็ไม่เป็นไรทำใจเอา
อ่ะเล่าให้เป็นอะไรอย่างที่อย่างสรุปแล้วมันก็เลยเกิดขึ้นมาไปเรียน TikTok มาเนี่ยแหละ
เรียน TikTok ตั้งใจเลยเอาเอาคนที่เก่งเรื่อง TikTok แต่ละทางเนี่ยมาสอนประมาณ ห้าหรือหกคนแล้วก็เรียน TikTok ของจีนในเชิงลึกว่าจะต้องทำยังไงแล้วหนูก็ตัดสินใจว่าอ๋อวันหนึ่งเขาทำ
อืม
TikTok เนี่ย TikTok จะนำส่งให้กับคนที่ไม่รู้จัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แปลกที่จะโดนด่า
อ๋อเหรอ
ใช่แม่เพราะ
เออ
ก็คือจะเอาไปให้อ๋อ TikTok ถ้าสมมติเริ่มเริ่มปุ๊บเขาจะเอาไปให้คนที่ไม่รู้จักกับเราเนี่ย
เก้าสิบ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือคนรู้จักต่างกับเพจ
อ๋อ
ไอ จี Facebook ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนที่รู้จักสิบเปอร์เซ็นต์
คนรู้จัก
ให้กับคนไม่รู้จัก
อืม
แล้วมันก็เลยไม่แปลกที่เราจะถูกด่า
อ๋
อืม
พอหนูคิดแค่นั้นอ๋อได้ถ้างั้นทำตัวต่ำเตี้ยเลี่ยดินให้ด่าเลย
อ
เออเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนไม่รู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่หนูก็เลยปรับ mindset ใหม่ก็เลยทำก็ตั้งใจจะทำละครคุณธรรมแต่มันดันไม่คุณธรรม
ตั้งแต่ อี พี แรกเลย
อี พี แรกหนูขโมยของเลยขโมยของในบ้านเขาเลยนั่งกินปลาทูเศร้าๆกันอยู่อย่างเงี้ยสักพักขโมยของแล้วมันเป็นตัวตนแม่
ใช่เห็นเหรอ อันที่สองก็คือเป็นแอร์เป็นเออเนาะที่
จุดเริ่มต้นก็อยากเศร้าๆ ใช่
ใช
เห็นน่ะ
ค่ะ
่
เออ
น่ะ
ก็ทำไปเรื่อยค่ะความฝันกระเทยอยากเป็นอะไรบ้างก็ทำกันลงไปในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนมามาพีค
เออ
อี พี ไหนคะ
อี พี เก้า
อืม
อี พี เก้าคืออดทนจนกว่าจะแลน
ใช่อันนี้พีคมากค่ะ
คือจริงๆตอนนี้มันเข้าที่เข้าสู่ อี พี ที่สามสิบยังไม่ออนอีกสิบ อี พี ยังไม่ถ่ายมาอีกสิบอี
โอ้โห
พี ซึ่งกำลังจะเริ่มถ่าย
ลูกค้ามีหมดแล้ว
มีหมดแล้ว
มีหมดแล้วครบหมดแล้วแต่บาง อี พี เนี่ยไม่มีลูกค้าลงเพราะเราอยากรู้สึกอย่าง อี พี ที่พี่ด้าไปเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูอยากสนุกอยากคลายเครียดหนูก็จะไม่เอาลูกค้าใส่
อืม เออ
แต่ถ้าสมมติถ่ายสองวันเนี่ยเช้าบ่ายเช้าบ่ายอย่างเงี้ยถ้าไม่มีลูกค้าเลยอีกสองวันที่เหลือเช้าบ่ายเช้าบ่ายต้องอัดลูกค้าเต็ม
รับ
อืม
อ่า
กรรม
ต้องรับกรรมในการที่ต้องใส่ลูกค้าเพราะต้องสลับกันลง
อืม
มึงพูดซะลูกค้าของแกเต็มยังมีโอกาสสลับเนาะจงดีใจว่าทำได้ขนาดตัวฉันเองเคยดูละครอีแบบละครสั้นของที่เราต้องเสียสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
ละครจีน
อ่า
เออละคร
แม่หนูยัง
ละคร
จีนละครแนว
ดูเลย
จีน
ตั้งอ่ะ
สนุกอืม
เดือนหนึ่งฉันหมดไปเป็นพันนะ
สนุกนะเธอสนุก
สนุกหนูก็ชอบดู
เนี่ย
แล้วภาคเพิกเนาะ
ตอนนี้ก็ชอบ
ใช่
เนี่ย
ดูติดดู
จริง
มันลุ้น
ติด
ดราม่าบล็อกดราม่าบล็อก
อุ้ยเธอมีเป็นจริงจัง
ฉันมีหมด
ไม่
เลยอะ
เลย
รอบนี้อันนี้เรื่องล่าสุดนะเรื่องเนี้ย
เห็นป่ะ ฉันมีหมดดราม่าบงดราม่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนฉันรู้หมดฉันจ่าย
อุ้ยเธอลงทุนอะฉัน
นี่เรื่องนี้มีมีหยกนะมี
ฉัน search เอา
เรื่อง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 นี้น่าดู
หนูก็ถ่ายถ่าย
ตัด
เออ
ดู
ต่อกว่าจะถึงเนี่ยลุ้นอยู่นั่นแหละ
เพราะฉะนั้น ฉันก็เลยกำลังคิดว่าก็เลยเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจนะอีนี่มาอธิบายแม่แม่จำไว้นะอีกหน่อยละครแนวตั้งละครแนวตั้งแล้วก็แบบมันก็เอาคนจาก
อืม
TikTok มาอธิบายฉันฟังนะว่าอีกหน่อยคนจะดูละครแนวตั้ง
ดูจากแนวตั้ง
แนว
แล้วก็
เป็นไง TikTok
ตั้ง
ต้องห้ามทำเกินเจ็ดนาทีด้วยนะ
ต้องสมาธิสั้นแล้ว
อืม ใช่
เจ็ด
มาถึงเสียงต้องมาแล้วทำไมลุ้นให้คนอยากลุ้นเมื่อไหร่จะมันจะทักที
เออ แล้วต้องเป็นอะไรรู้ไหมแล้วต้องต้นน้ำเน่าสุด
ต้องนำเน่าเลย
น้ำเน่าเลย
ๆแล้วเขาบอกว่าวันหนึ่งฉันบอกอ่ะเรื่องจะเอาดาราที่ไหนเพราะเราติดการที่จะต้องเอาดาราดังๆมาเล่น
อ่า
อืม
อ๋อ ดาราต้องไม่ดังค่ะ
ใช่
ดาราต้องไม่ดังก็เลยแบบว่าเมืองจีนเขาทำมาแล้วถูกต้องป่ะ
อืมใช่
อ่า
เขาก็ไม่ได้ใช้ดาราดังถูกต้องไหมเขาก็ใช้ดาราแต่เป็นดาราปกติอ๋อเธอก็ไปเอาสิ่งเหล่านี้มาทำ
อืม
มาทำซึ่งล่าสุดจีนก็ติดต่อหนูมาให้ทำนะแม่ดูสิ
เออเห็นไหมล่ะ
อืม
ก็จีนก็ติดต่อมาให้ทำแล้วก็จะคัดว่าใครยังไงแต่ว่าถ้าความที่ช่องเรามันโชคดีอย่างหนึ่งมาแล้วอย่างพี่ด้าไปหรือใครไปเนี่ยมาแล้วสนุก
อ่า
แล้วทีเนี้ยก็อยากกลายเป็นจุดเช็คอินว่ามาเล่นละครแล้วนะสนุกนะมันจะลุ้นว่าวันนี้แขกรับเชิญจะเป็นใคร วันนี้สินค้าจะเป็นอะไรแล้ววันนี้กระเทยทำจะจะนำเสนออะไรมากกว่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลแม่เชื่อไหมหนูเกิดเกิดเกิดจากการมูหนูเชื่อนะในเรื่อง
อืม
ทำไมอ่ะ
ของมูแม่จำก่อนตอนที่หนูจะทำช่วงนั้นแม่วันนี้วันวาเลนไทน์หนูอยากพูดเรื่องนี้มากเลยแม่ให้องค์พระพิฆเนศหนูสององค์ที่เป็นองค์คิวปิด
อ๋อไปคิวไปเออ
แล้ววันนั้นคือเป็นวันเกิดแม่ วันที่วันที่เราจะบินไป พม่า
พม่าเออ
แล้วทีนี้เอาไปติดทอง
ไม่ใช่ก็ที่เขาปั้นให้ไงไอ้
เออ
ที่จ้างเขาปั้นอะไร
พี่ได้
อะไร
ที่ที่มาออกรายการเราชื่ออะไรนะ
สุโขทัย
ปั้นดิน
อืม
ปั้นดิน
พึ่งดิน
นั่นแหละแล้วแล้วทีเนี้ยนางก็ให้แล้วเราไปติดทองแล้ววันที่มาก็ก่อนก่อนคเนศจตุรถีพอก่อนคเนศจตุร
เออ
ใช่
ถีเสร็จปุ๊บแม่ก็ติดทองว่ามึงจะเอาไปบ้านมึงเลยไหมวันนี้หนูเอาเลยหนูก็ขับไปพัทยาแล้วเอาเข้าไปทำพิธีเสร็จปุ๊บหนูก็เอาไว้แล้วก็หนู
อืม
ขับจากพัทยาเนี่ยแล้วก็มาบินวันนั้นไม่ได้นอนอ่ะ
เออเออ
ไปพม่ากับแม่
เออ
แล้วหนูก็เลยเชื่อว่าตั้งแต่ตั้งแต่มีองค์พระพิฆเนศแล้วว่าไปมูอะไรที่แม่มูเราก็มูตาม
อืม
อะไรที่แม่พูดเราก็พูดตาม
จริง
เวลานางนำสวดอย่างเงี้ยอยู่ชเวดากองมึงเอาผ้าเขียวไปนะเดี๋ยวมึงจะปังมึงจะได้
เออแม่ยักษ์
แม่ยักษ์มึงเอานักไว้มึงมึงต้องหาสวยๆนะหนูไปจับเย็บขึ้นไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สวดนึกอะไรไม่ออกเขาพูดอะไรก็พูดตาม
อืม
ขอให้ดังโด่งโด่งดังอะไรตามแต่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง แม่จะยักษ์อ๋อหล่อนตั้งแต่ร้านโฆษณาก็เต็มเลยเหรอ
แม่ตั้งแต่กลับจริงๆอ่ะเราไปกันสองสามรอบหนูกลับมารอบแรกที่หนูบอกว่าแม่จะไปอีกเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อกูจะบอกให้
กลับมาสามวันหนูถึงได้เลยไง
ก่อนไปอ่ะกูยังวีดอีมโนทุกวันเลยตอนที่ก่อนไปใส่อ่ะ
อ่า
อืม
อืม
โฆษณาแฉไม่มีเลย
อ่า
อืม
จำได้ไหมที่เราทำรายการฟรีๆกันอยู่กี่อาทิตย์วะ
เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์
ไม่แต่ก็คือไม่ไม่ก่อนไปไม่มีลูกค้าจองเลยนะตอนแรกคือ
ช่วงวันเกิดอ่ะ
มองกันไปนั่งฉันมองกับไอ้พวกทีมงานว่าไงเลยว่า เขาดาวว่าเหรอวะคือ
อ่ะแม่พูดใช่แม่พูดช่วงนั้น
อ่ะจริงๆจะพูดจะพูดอย่างงี้ว่าเฮ้ยก็คือคือเราเผื่อใจทุกวันอยู่แล้วถูกต้องไหม
ฮะ
อ่า
ว่าวันมันจะเขาดาวเมื่อไหร่เขาดาวแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยยังพูดกับทุกวันเออแต่กลับจากพม่าปุ๊บแล้วโฆษณาเออถ้าไอ้นี่ได้ฉันก็ได้
อืม อืม อืม
แม่กลับมารอบแรกสามวันหนูถ่ายพรีเซนเตอร์เลยหนึ่งตัว
เห็นไหมล่ะ
แล้วหนูก็ยังงงได้แม่ไปถ่ายตอนไหนหนูหนูก็งงๆเหมือนกันยังบอกเลยบอกคุณเลยว่าได้ได้ไงแล้วหนูก็แม่จะไปอีกเมื่อไหร่บอกน่าจะอีกทีก็น่าจะไปเดือนหน้า
แต่ไปกูไม่ให้มึงไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันไปเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ฉันก็ไปแล้ว
อ้า
อุ้ย แล้วก็ต้องไปกับแม่
เออ
แม่
หน่อย
บินตามนะ
ก็คือสิ้นเดือนฉันก็ไปคือฉันก็ไม่รู้จะกัดด้วย
พี่ด้าปังมากจริง
บางคนไม่หรอกแต่มันก็จะมีคำถามว่าถ้าสมมติเออมูพม่าแล้วรวยมูพม่าแล้วดีแล้วไปประเทศแล้วไปประเทศเขาเป็นอย่างนั้นล่ะ
ป่านนี้ก็รวยกันหมดแล้วเออ เออ
มันไม่เกี่ยว
ต้องกลับมาทำงานด้วย
ใช
ถูก
ถ้า
่ต้อง
ต้องกลับมา
เกิดจะนอนเฉยๆมันก็ไม่
ทำงานด้วย
ทำงาน
ได้หนูต้องทำมาหากินค่
จริง
เออ
ขออย่างเดียวแล้วไม่
ะ
แต่ไม่แต่แค่ว่า
ทำงานไม่ได้
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเวลาที่ไปชเวดากองหรือไปตรงเนี้ยรู้สึกพลังงานมันดี
อืม
ต้องยอมรับอะพลังงานบนชเวดากองขึ้นแค่ขึ้นไปเห็นชเวดากองเราก็สุขใจแล้วรู้ป่ะ
อืม
สวดมนต์สองวันติด
ถูกต้องป่ะ เออ
นั่งสวดมนต์สองวันติดในวันเกิด
มันก็มีความสุข สุขอยู่แล้วอะถูกต้องไหมล่ะ
ฮ่า
ที่ที่ที่หนูฟังอะค่ะหนูไม่เคยไปเลยนะคะพม่าหนูฟังเสร็จจนหนูรู้สึกว่าหนูอยากจะไปมูเลยอะ
อืม
อ๋
จากเมื่อก่อนไม่เคยมูนะแม่เมื่อก่อนนางไม่เชื่อเรื่องมูเลย
หนูไม่ค่อยมูแต่คราวนี้ค่ะพอหนูเห็นพี่แต๋งอย่างเงี้ยค่ะเขามูเยอะมากแล้วเราทำงานด้วยกันหนูเลยรู้สึกว่าคนที่มูอ่ะเขาจะมีพลังในตัว
อ่า
คราวนี้เราเองอ่ะก็ก็ก็ต้องเหมือนแบบเชื่อตามเขาเราก็ต้องมูตามเพื่อที่จะให้เรามีพลังในการที่จะทำงานร่วมกับด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูเห็นเขาปังเนาะหนูเห็นเขาแบบงานเยอะเห็นแบบเฉิดฉายนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะปังตาม
ลอย
อะไรอย่างเงี้ย อยากรวยตามอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
อ๋อเราเราเรากลับจาก
นี่เป็นหนึ่งซีนได้นะ
ใช่
หล่อนก็ได้เงินมาทำร้านทำเลิศเลยเหรอ
ก็ได้เงินมาใช้หนี้แม่ ได้เงินมาใช้เพราะหนู advance เงินสดไปเยอะ
ก็คือหล่อนเอาบ้านเอาคุณจะรู้เอาเอาบ้านเอารถไปเข้าแบงค์
ใช่บ้านหลังอื่นนะไม่ใช่หลังนี้หนูมีมีหลายหลังหนูก็ไม่มันก็แม่หนูก็เมื่อก่อนทำโรงแรมทำบริษัท event organize มันก็มีรถที่หนูไม่ได้ใช้อ่ะหนูพูดตรงนี้หนูมียุโรปอยู่คันหนึ่งแม่จะห้าปียังไม่ถึงห้าหมื่นโลเลยอ่ะหนูจอดไว้นิ่งๆอย่างนั้นอ่ะ
รถบีเอ็มรุ่นมึงอะ
ลากไปสามรอบแล้วอะลากเข้าศูนย์อะไม่ได้ใช้
จอดนิ่งๆอะ
ทีเนี้ยหนูเอาทำไงดีหนูก็เอาเงินมาหมุนแม่ยังเคยพูดเลยเอาของกูไปก่อนไหมหนูไม่เป็นไรแม่หนูหาของหนูเองได้ช่วงนั้นอะไรเงี้ยหาก็หนูก็ขอเอาสวดเอาแล้วก็กลับมาทำงานแล้วก็หนูก็บอกว่าขอบคุณละครกระเทยทำพุทธกระดุดนะขอบคุณละครกระเทยทำที่ทำให้เรากลับมาทำให้เรากลับมาในอีกเวอร์ชันเป็น content creator เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถเอาเงินเนี่ยมาประคับประคองในช่วงที่ เขาเรียกอะไรอ่ะกำลังขัดสนนะแม่เพราะเงินสิบล้านนะแม่ใช้มันต้องใช้เยอะมาก
ทำร้าน
สำหรับใช่สำหรับคนอื่นอาจจะหลายๆคนถ้ารวยแล้วอาจจะไม่ไม่ได้รู้สึกแต่คนทำมาหากินอ่ะเหมือนเอาแบงค์พันอย่างเงี้ยไปแตกแล้วไปเก็บทีละบาททีละสิบบาททีละห้าบาทพี่ด้ากว่าจะได้มาแล้วหนูจะไม่บอกเลยว่าวันนี้หมดไปเท่าไหร่วันนี้ต้องจ่ายอะไรแล้วมันมาตอนนั้นทั้งบ้านทั้งทั้งร้านไงแล้วมาพร้อมๆกันน่ะจ่ายทีแม่ออกทิ้งล้านสองล้านหนูวูบนะเครียดเครียดเครียดมากเครียดจนนอนไม่หลับอ่ะกินยานอนหลับตลอด
หนูหนูขอย้อนกลับไปเรื่องมูนิดนึงได้ไหมคะคือคือเมื่อช่วงปีที่แล้วอะค่ะหนูพยายามแบบมูเยอะมากเท่าที่หนูจะทำได้เนาะหนูรู้สึกว่าพอเรามูอะค่ะในในความเชื่อหนูนะหนูรู้สึกว่าอะไรก็ดีขึ้น
อ่า
อะไรที่รู้สึกว่าจะไม่ผ่านหรืออะไรรู้สึกที่จะขัดสนเนี่ยค่ะก็ผ่านไปได้โดยที่บางทีเราเองยังไม่รู้เลยว่าจะผ่านไปได้ยังไงหนูว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการมูหนูก็เลยรู้สึกว่าปีนี้หนูจะตั้งใจมูแบบเต็มที่ตาม
เออเห็นไหมล่ะ
เอาละเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่นนะ
ตอนคุณธรรมสักตอนนะคะ
ใครใครจะไปเล่นที่มึง
นะแม่นะ
แม็กกี้
พี่แม็กกี้
แม็กกี้ไม่ได้อยู่ในจอทีวีกี่ปีแล้วนี่
โอ้โหดีใจที่พี่มดดำจำผมได้
ละเรื่องสุดท้ายที่แม็กกี้เล่นคือน้องใหม่ป่ะ
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์แล้วก็มีรับรับเชิญแบบว่าพวกเออ
รุ่นนั้นก็คือน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์มีใครบ้างมีเจมี
มีมี
มีเป๊กเปรมนัส
มีมี ไม่ไม่เป๊กนี่รุ่นน้องนะมีเขต
จริงเหรอ
มีเขตฐานทัพ
โอ้เขารุ่นเก้าศูนย์ไงเขารุ่นเก้าศูนย์
ผมผมรุ่นหนึ่งถ้าถ้าเป็นพระก็โคตรดังอ่ะเป็นรุ่นหนึ่งวัดระฆังอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นเอ็นดริวเอ็กซ์
แต่อร่อย
รุ่นนั้นเลยแต่ร้านเขาดังนะเธอร้าน
แล้วตอนนี้กลายเป็นตัวเองไปอยู่ที่อุดร
ดังมาก
เมื่อเพิ่งแต่งงานครับเอ้าภรรยาผมหาย ไม่เป็นไร
ความรัก
ความรักมันถูกจูงจูงมือไปแต่ยังรับงานอยู่พี่พี่พี่มดดำยังรับงานอยู่
ยังรับละครอยู่ใช่ปะ
ถูกต้องพี่มดดำพี่ได้โอเค
อ๋อนี่เพิ่งแต่งงานแต่งงานไปนานแค่ไหนแล้ว
สองสองปีแล้วครับสอง
สองปีแล้ว
แล้วตอนนี้อยู่อุดรปะ
อยู่ไปไปมามาครับไปไปมามา
แล้วกลายเป็นคาเฟ่ที่เขาไปเปิดเป็นคาเฟ่เจ้าดังของจังหวัดอุดรธานีขึ้นชื่อเรื่องอะไรรู้ไหมเค้กอร่อยมาก
ใช่
ของแม็กกี้แล้วก็ภรรยาเดี๋ยวช่วงหน้าเห็นบอกความรักของคุณนี่ก็แบบอะไรที่สุดสุดเหมือนกันเนาะ
อยากรู้เหมือนกัน
Bake with Love เสิร์ฟจากใจเลยพี่มดดำ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันค่ะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูดทุกคนถ้ายังไม่รู้เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์